สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้า นะครับ
มาวุ่นเลยมันเนี่ย
<laughs> ว่าวุ่นเลยกำลังพักกันลุยครัวนะครับ หลังจากหนึ่งเขาหนึ่งมื้อเรียบร้อยแล้ว นะครับ
เอ้าในต้นมันเนี่ย
พี่น้อง มาเล่นน้ำนะครับโอ
ฮะนี่มายิ้มเห็ด
้นนะครับเพิ่นที่ข้างนอกก็มีนะครับมามามาเล่นน้ำกัน
แล้วบอก
เมยกว่าก็มาแล้วเมยกว่าร้านน้อยร้านน้อยก็มาแล้วน้องยิ้ม <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ต่างประเทศนะครับ
เออมาก่อยเบี้ยเยี่ยมถามมาไฟนะ
อืม
โซเชียลค่ะ
ผมอยู่ต่างประเทศที่ <laughs> ฟังฟังฟังเว่าบ่โอ้อาหารขึ้นจานเรียบร้อยขึ้นจานแล้ว
ข้าวเรากินข้าว
เมื่อนี้อันนี้อันนี้อุ่นอ่า ยังอุ่นอ่า
ไม่ตาเทียบกันว่ากันบน
ผัดกบ อันนี้ปิ้งกบ
ก็บนมีเคี้ยวกับทำบนมีเคี้ยวกับ้ต้องเฮงกับอิสระ
โอ อันนี้ปิ้งกบ อันนั้นอ่า
เบิ่งให้เด็ก
อ่า เพิ่นเอิ้นว่า
พอมีอยู่นี่
อ่าอีหยังก็เนาะแบ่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 เนี่ยว่าเพิ่นว่า
ว่าเรียนบ่อยากรับไปเนาะ
อบอบแบ่นะครับตัวนั้นอบแบ่
ผมอยาก
อาหารของเราวันนี้
แล้วไปอยู่นี่มันจ่าหาดอนนี่มาทีนี้ก็แล้วก็ว่าวุ่นเนี่ยนี่นี่
ว่าวันเลยน้องยิ้มยิ้มมาสวัสดี
ยิ้มมันดูสบายดีนะกะ
สบายดีเด้อสบายดี เอิ้นพ่อใหญ่เด้อล่ะพ่อใหญ่ไหมพ่อใหญ่
บ่มีค่ามาอ๋อวันนี้เขาไปหาแม่แล้ว
เออพ่อใหญ่ไหมว่าพ่อใหญ่เด้อ <laughs> เออ
มันก็มีจ้อมาเหะฮะปูหุ่นซ้ำนี่บัว
ไม่โลนะ ไม่
อันนี้เพิ่นก็เคยไปอุดรครับไปเรียนอยู่อุดรน้ำอยู่
แต่น่าจะไม่
นะครับ มาเรียนน้ำกัน
หายไม่เฮียจะมันนั่นน่ะ
ครับ
ปิ้ง ของฝากมาแต่หลวงพระบาง
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นปลาหวานปลาหวานหลวงพระบาง
ได้แล้ว
มาอุ่นนะครับ
นี่มันก็ใหม่แล้วล่ะ
แต่ว่ามันสุกแล้วล่ะเอาเอาพอมันอุ่นก็พอ สาวแตงโมกำลัง
สาวลาวจริงๆมาเนี่ย
อาลาจริงๆนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะ ตีส่วนพี่น้องมานั่งกินข้าวน้ำคือเก่าครับ มาครับมา
เออ
กินแล้ว
ตอนจะตุ้ยอ่ะ
มากินข้าวกินข้าวน้ำกันนะครับข้าวเช้ามื้อนี้ กินข้าวเหนียวอาหารหลายอย่างครับ
ว่าวุ่นเด้อมาเนี่ยพี่น้อง
มื้อนี้ล่องอ่าล่องไทยแบบบ่
แวะ
บ่ได้ใส่ไม้นะครับ อันนี้เสียงธรรมชาติของ
บ่ต้องใส่หรอก
ธรรมชาติธรรมชาติ
เด็กน้อยนี่นะถ้าเฮ็ดแล้วมันน่ะกัน
ผมชิมแก้วหลวงพระบาง
ลง ลงผ้าเข่าแล้วเขาก็ จังซี่หมดแล้ว
อืม อืมอร่อย
ข่อยก็ยังบ่ทันเขา
เบิ่งมือเบิ่งแต่มือก็คือกบนั่นแหละ
ต้องกินไปเลยแซ่บแซ่บครับพี่น้องกินไปเลยแซ่บอีเลยกินข้าวไปเลยแซ่บ จะนั่งนั่งนั่งยองย่อนะนั่งแบบนี้เลยบ่ปูสาดเด้ข้าเจ้าจะนั่งนั่งแบบนี้กิน
อืม
คือคือแบบนี้ตลอดไปเลยบ่
แม่น
อืมอันไอ้ยันเจ้าก็เป็นคือกันบ่
เป็นแบบนี้คือกัน
โอ้นั่งเป็นคือกัน
อืม
โอ้ มันก็เลยเป็นความเคยชินเนาะ
อืม
มันกลัว
เป็นความเคยชินเป็น
หืม
เอออันเอัน
เออกินกบคือก่อน กบหน่อย กบมีกบหน่อยกบใหญ่
ต้องมาเกลือหาตาหน้าหาตาตอนไป
ได้ค่ะ ไหนอย่าง
แต่เชื่อมายังฮอแต่ขาที่มือเจ้าจีเนี่ยค่ะ
เห็นบ่ลูกสองคนนี่เขาบ่ได้กินข้าวเหนียวมาแต่ดุน
บ่
อืม
ยังได้คักบ่ได้กินข้าวเหนียว
พ่อบ่ให้กิน
บ่ให้กิน
อืม
อืมกินข้าวเจ้าตลอด
อืม
หลวง
เบิ่งความความเขาอยากกินน่ะ
อืมเอาเลยลูก
กินเต็มที่โลด
แนวไทยแซ่บ ใส่เข้าไป
เบิ่งดิ่งเนาะ
แนวใดเฮามัก
เอ้าห้องแล้วบ่เนี่ย
อ๋อมันเคยคือจังหัวจังสองโมงหนึ่ง
นั่นบ่มีพระลิงมีเยี่ยมจังพอยพระ
อืม
มีแต่ตามกระจวนสั่ง
อืม
เนี่ยแซ่บมาบัวนะลิง ต่างเดินไปมียาวก็ไปมา
มัน โอ้ใหญ่ตัวนี้
มาต้องยาวบ่นะ
ตัวยามไม่สองจ้ะ
ปลาหวานปลาหวานหลวงพระบาง
ลองหาดูว่า
อืม
ไม่ทำหาเหมือนก่อนยังหรอ
อ้าวเอาข้าวขึ้นมาหน่อย
ขยัน
เอา
แต่
เอาไปแล้ว
ต้องเพชรเสียมจะบอก
มันจะได้ จางซ้ำ
ในยูแบบไอเจมจะไม่ได้เสียตังค์อ่ะ
อู้เจ้าบังเจ้าบังลองบังครับเดี๋ยว
เด้อ
เขาปรุงแซ่บครับ
อ๋อไหนเตะแต่
นี่ข้าวเหนียวกับเจ้านี่คือแล้วเลย
แม่
ไอ้เมื่อกันเด้อแรงที่ออกมานี่มัน
เอ่อ
บ่มีอันนั้นหลาย
อืมหนังเขาไม่เคยนี่อันมือเล่นกับซอยหนังยำมาใส่
ว่าจะหางเนี่ย เมื่อไหร่เธอเนี่ย
กวดเท่าไหร่จะมากวด
ยังไงเนี่ย
ยันยัง ยันนี่ยัง ฮะ ยี่หลานยันนี่ยัง
เจ้าได้กินยาก้อนอาหารบ่
บ่
ก็รู้ ตามเถอะ
กินใจกันบ่ ล้างอาหารพร้อมกันเลย
อืม
บ่อ๋อ
ไม่บอกก่อนต้องอย่างทางจานเดี๋ยวบอก
ดูนะ
เฮ้ยเนี่ย
หมาย
มาฮะ
อ๋อเราไม่มีคนเห็นตายเหมือนหมาย
เนาะ
มันจะโดน
กินอ่าน
มันเขาเดี๋ยว
มาดีเลย
อืม ใจอยู่ด้วยนั้นเป็นอย่างต่าง เนาะ ลำบากเหรอเยี่ยมห้องนอน น้ำหายโคตรห้องนอนอะไรอย่างนี้ ยังจ้างด้วยเนี่ย เทมาตอนมาแล้วจ้าง
เอาไม่นั่นก็มึงยันบ่
เดี๋ยวก็กล้องอ่ะ
บ่มาเดี๋ยวมันจะลงดองที่อย่างทางจา
ขนาดว่าเบียร์อยู่ตรงผมเมียนฮบอยู่กับคนนี้ตรงฮบเบียร์
บ่เห็นบ่ ลงลงลง
อืม
เจ้าหางลงฟ้าเลย
เรื่องหางเที่ยวข้าว พอเมื่อแล้วเลยเท้า
นะ เอากับมามาอีกเด้อมามาอีก อันนี้มากิน
บอกบอกมาเยี่ยม
พี่น้องเขาหมดแล้ว
น่ะ
เขาเสียมา
ตัวอะไรลองปะ
มันก็เรื่องเจ้าบ่เคยกิน
มาเรียน ให้มากว่าอันอ้อ
บ่เคยกินข้าว
อันนี้มากินเขาเขาเพิ่นเอิ้นอบบ่
แมน
อบแบะ
อบแบบ
อบแบะ
อบแพะ คนไทยอบแพะ
เอาบ่แม่นเขาซื้อปิ้งเขาแล้วเขาแถมบ่แถมอ่ะ
แพะ
บ่ คือต่างหาก
เดี๋ยวนี้เขาบ่แถมอ่ะ แต่กี้อยู่อันกูไปโรงเรียนนะเขาก็เลยแถมเขาซื้อปิ้งสองชุดเขาแถม
อันนี้ชื่อเดียวแล้ว
อันอบ อบถ้ามันอบอยู่อั่น อยู่อยู่พุ่นมันสิใส่เตาอบเตาไมโครเวฟแล้วบัดนี้มันจะเป็นแห้งๆหั่นนะมันสิคล้ายๆปิ้งเนี่ย
อบคนละอย่าง
บานก็เลยจังว่าข่อยเลยว่าเนาะ อันซื้อ
พ่อใหญ่บ่เข้าใจ
ซื้อซื้อเป็นชุดเดียวแต่ว่าเอาใส่สองอย่างได้บ่คือผผสมกันเลยร่วมกันเลยใส่กัน
เจ้าบ่เข้าใจเนาะ
ข่อยบ่รู้ว่าอันนี้มันเป็นน้ำถ้าอยู่บ้านนี่สิเอิ้นหนึ่ง
หนึ่ง
มันตุงกล้วยมัน
หนึ่ง
ยุ่งกล้วย
ตุงกล้วยในทางอ่ะแต่ซินตุงกล้วยเนาะ
เกี้ยต้องไปกวน
ไปพ่อกับพี่อ้อมมอยกล้วยเนี่ยห่าง งั้นงั้น อ้าวยังไง
ยิ้มอย่างเดียวเลยคนนี้ยิ้ม
เผื่อเยอะนะเออ เอาเงี้ย
ด้วยกล้วย
เผื่อจะมือออก อ่าลูก
อุ้ยครบแล้ว
อ่า เผื่อยัง เออ น้องหน่อยนะ
มันปิ้งแบะอันมก แบะกินผู้เดียวครับ
ตัวไม่เตี้ยน
นี่เก้า
ตัวไหน
มันพันติ่งเลย
ฮะ
ห่างไง จุนเนี่ย
จุด
เออ
อะไรเนาะ
กินของพระเจ้ามันดูไปเดินเลย
อะไร ว่าเจออะไร
เอาแม่เพิ่นไปอยู่มาเนี่ย
เป็นยังว่าแมนยูเขาเลิก
ฮะ โอ้แม่อยู่หันเลิก
พามไปหาแม่มัน
อ๋ออันนี้เลยอยู่ในแจ้นเป็นผู้เอา
อืม เป็นลูกไม่เชื่อนะมัน
เป็นลูกในเซียนเลยติ
เอาประมาณวันนี้เนี่ยเชียร์กับไปแล้วป่ะ
ไป
ไปหัวเลิกบ่
เป็นลูกในเชียนแล้วมัน
เอาหัวหังก็เอาไป
แม่เพิ่น
พี่น้องเขาเมื่อแล้วลุกแล้วเด็กเขาอ่ะ
อาหารยังยังครับห่อห่อไปกินห่อไปกินหน้า
แมน
ปิ้งกบ กับเอ่ออันนี้ยังใส่ได้อยู่นี่
จำห้าเบ อย่างห้าเบเลยอ่ะ
ฮะ
เนี่ยถามให้เด็กแบบเนี้ยบ้านทางเวียงจันทน์ค่ะ
มันเกาเดี๋ยวมันกลางอ่ะ
เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะเด็ก
เดี๋ยวไม่ลำเจ้าอยู่
อืม
ทำไมอะไรไม่ทำเนี่ย
นี่มันมันพอมาใจ
มา
ด้วยเธอมาพอใจได้ไหมเนี่ย
นี่ไม้ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้ตายที่เนี่ยบ่
เพราะฉะนั้นผมจะกินปิ้งเอ่อกิน แบบไปเดี๋ยว
กินแม่กินผู้เดียวนั่นแหละค่อย
นี่มันพอ
กินเด้
นี่เหรอ
ก็เพิ่นเพิ่นได้กินแล้ว
นี่
อืม
น่าตุ่มตอน
อุตส่าห์มาเมืองลาวซื้อให้กินบ่กินเนาะ
ย่างย่างออกข้างนอกเพิ่นได้ไปทางไหนละบัดเพิ่นได้เมื่อเตี๋ย
บ่ฮู้แหละแล้วแต่มันสิไป
อืมมันสิโอ้
ทำตัวตู้เย็นมาตอน
ว่ามันดิบ่
เอาไหนอุ้ยจุ๋มก็มาต้นเนี่ย
ประมาณตอน
เอาแก้งอยู่ไทยจันเนี่ย
เขาหมดอีหลี
อยู่อะลงใส่อย่างนี้
กินข้าวแซ่บครับ
เขาหมดเขาหมดติ๊บนึงคนหกคน
หนึ่งเขาหนึ่งเขาหวดหนึ่งเต็มเต็มพอดี
แม่น
เนี่ยล่ะของแท้เลยครับ
พี่น้องแก้วบองอันหลวงพระบางแซ่บแห้งเขาจนนึกหมดติ๊บนึง
มุดดิ
อันเป็นพระเอกเลยแก้วบ่อง กบเป็นตัวร่อง
แม่น
อันนี้อันนี้เป็นตัวรวย
กบยังคือเขาผู้ใดจะกินได้แก้วบอง กับอัน อันสิ้นเนาะเขา
คือพวกกินแก้วบ่องครับอะไร
ที่สวรรค์คือที่สวรรค์
สิ้นสวรรค์นะจ๊ะกินแล้วขึ้นสวรรค์ได้เลย
อะไรนะ
สิ้นสวรรค์เนี่ย
โอ้ทินตะวันเอิ้นเอิ้นทินตะวันเนี่ย
แม่น
ป่าหวาน
ทำพอกล้องอ่ะอย่างที่สวรรค์ที่สวรรค์
สิ้นสวรรค์กินแล้วขึ้น
ให้บ่ต้องเบียร์ให้บ่ต้องเบียร์โจสิ
ครับ
อ๋องงอ๋อ
บ่ต้องเบียร์โจ
งงอ๋อแต่เห็นปลาหวาน
ปลาหวาน
เขาบอก
เขาก็เก่งแล้วเด็ เอาเขาอีกบ่
ฮะ
เขา
อืม
เพราะอะไร
มันก็อิ่มเลยเด้ แล้วเคยกินมันหมกแบะโอ้เขายังเนาะ
ยังแบบนี้
ไปกินหมกแบะ
กินแม่กินมันมันเสียดายมัน
ก็รวมน้ำ
โอ้อบแบะมันว่า
ตู้เย็นทำอย่าง
เพราะไงเขาใจผิดว่าอบอบ อบแบบคนไทยอบเขาเอาใส่เตาอบ
นึกว่าใส่เตาอบไม่ไม่ไมโครเวฟหรือว่า
แม่น
ใส่ฝาอบนะครับ เป็นแห้งๆนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันหนึ่งคำมันดูบ้านก็คือหนึ่งหนึ่งมันมีน้ำนะ
เอาไปกวนไม่ใครอ่ะ
หนึ่งไก่คือประเภทหนึ่งไก่หนึ่งอะไร
แล้วที่เจมโอ้ห้าน ไม่อยากกลัว
ดวนเลยค่ะนี่กันไม่เป็นไรนี่กันท่านี่กันดวนนะ
ฮะนี่
เขาว่าเขาว่าหลาน
หมดแล้วหมด
โอเคสำหรับ
คลิปนี้ว้าวุ่นมือเนี่ย
อาหารเช้ามื้อนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับอ่าในการรับประทานอาหารนะครับอ่าเป็นว่าพอพ่อกับแม่ก็จะได้นั่งตังนะครับได้นั่งมีสองอันเลยมาปกติ
อืม
ปกติมีก็คือมีสองอันอีหลีเหรอยืนกับมีสองตังอันนี้เป็นเป็นเก้าอี้ไว้
แม่นเก้าอี้วาง
เสริม เอ่อส่วนลูกส่วนลูกจะไว้นั่งตังนะคือนั่งนั่งยองย่อนะครับเมื่อวานเมื่อเจ้าเอื้อนมันนั่งหยัง
นั่งย่อ
นั่งยองย่อคือกันเนาะนั่งยองย่อกินเนาะแล้วถ้วยถ้วยจานที่เอ่อเพิ่นเพิ่นกินข้าวเพิ่นที่กินข้าวเจ้าเนาะ
ๆแม่น
กินปั๊บถ้วยของเจ้าของต้องเอาไปล้างทันทีกินแล้วบ่ให้ผู้อื่นล้างให้ก็คือกินแล้วก็ไปล้างล้างไปล้างมัน
แม่น
เปิดอาลาดผู้ใดกินเพิ่นว่าอิ่มเอ้ยอิ่มก่อนรีบไปดูละครขนหนัง
อืม
ประมาณนั้นล่ะผู้ใดอิ่มที่หลังให้ล้างจาน <laughs> เมียนพระเขา <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะแก้วบ่อง
ง่ายแจ่วบองแซ่บแซ่บพี่น้อง
กินแก้วบ่องแทบแทนที่
บายบายเขาพ่อละ
แต่แมันอยู่ทางบ้านเฮาเนาะทางบ้านทางบ้านผมเนี่ยก็จะมากินกินเนี่ย
อืม
กินปิ้งกบแล้วก็จ้ำแจ่วกินปิ้งกบจ้ำแจ่วคือกินนี่จ้ำแจ่วแต่ในเบิ่งพวกลูกๆหลานๆเพิ่นกินเพิ่นกินแจ่วก็คือคุยแต่แจ่วบับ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 กบบ่กบบ่
แม่น บ่แตะ
เหมือนกับว่าเพิ่นเพิ่นว่าตักอ่าเข้าใจว่าถ้ากินแจ่วคือกินแต่แจ่วประมาณนั้นบ่
น่าจะแม่น
บ่ได้กินกับกัน
เพราะว่าถือถือใจตัวใดก็กินแต่ตัวนั้นจังซี่นะ
อืม <laughs> นี่ครับ
เขาหมดแล้ว
ความ แปลกใหม่นะครับ เป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตจริง ๆ นะครับ
แม่น
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สบายดี